วิธีออกกำลังกายที่ดีที่สุดสำหรับการลดน้ำหนักนะคะ วันนี้หมอศรินจะมาคุยถึงหัวข้อนี้ ใครที่กำลังออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่า น้ำหนักไม่ลงสักที ออกกำลังกายหนักขนาดไหนก็แล้วนะ อยู่ในยิมแบบ สามสี่ ชั่วโมงนี่น้ำหนักมันก็ไม่กระเถิบลงสักขีดนะวันนี้ต้องฟังนะคะ มานะคะอ้าวทีทีนี้มาดูว่า แล้ววิธีการออกกำลังกายนะวิธีการออกกำลังกายมันมีหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าอย่างที่หมอเคยสอนไปนะคะ หลักๆ หลักใหญ่ใจความของการออกกำลังกายเราจะแบ่งถ้ามองภาพรวมเลยนะคะ มันจะแบ่งเป็นทั้งหมดสาม สามเรื่องด้วยกัน ก็คือการ ออกกำลังกายเพื่อที่จะทำให้หัวใจแข็งแรงเขาเรียกว่า cardio ใช่ไหมคะ cardio ก็คือทำให้หัวใจแข็งแรง ระบบสูบฉีดไหลเวียนเลือดดี ก็จะทำให้เรามีความอึดในการที่จะออกแรงต่อเนื่องได้นานๆ เพราะหัวใจเราแข็งแรง ระบบหมุนเวียนเลือดดี ส่งสารอาหารไปเลี้ยง ส่งออกซิเจนไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของร่างกาย ถูกไหมสมองก็ได้กล้ามเนื้อก็ได้สารอาหารดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือหัวใจเป็น pumping นะคะ เป็น pumping เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครที่ยังไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ยนะคะจำเป็นที่จะต้องเอ่อทำให้หัวใจแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายมีหลากหลายแบบสำหรับคนที่แบบเริ่มต้นเนี่ยค่ะหมอแนะนำว่าควรจะทำให้แบบเอ่อ ให้ให้มันมีความหลากหลาย เพราะว่ามันมีประโยชน์นะของแต่ละแบบอยู่นะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะอย่าง cardio ก็ได้เรื่องของหัวใจ แล้วก็ระบบการไหลเวียนเลือดทั้งหมดนะคะ อันที่สองก็คืออันที่สองก็คือในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ ก็คือบวงสรวงร่างสร้างเตาเผาใช่ไหมที่แบบว่าหมอสอนตลอดเวลานะคะ สร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่เพื่อที่จะเป็นตัวลดพุงของเราใช่ไหมลดไขมันนะคะ ลดไขมันส่วนเกินของเรา นั่นก็คือเอ่อการทำ weight training body weight training หรือการเป็นแบบทำ resistance training ทั้งหลายคือออกแรงต้านนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าสู่วงการการออกกำลังกายเลยเนี่ยนะคะ น้องใหม่นะคะ หนูอยากลดน้ำหนักค่ะแต่ว่าหนูอดอดเอาหนูกินน้อยๆเอานะคะแล้วก็เพิ่งมาเจอเพจหมอด้วยแหละบอกว่าให้กินเยอะนะหนูตกใจนะคะ ออกกำลังกายปกติหนูก็ไม่ออกอยู่แล้วนะ เหมือน อันนี้ของเมาส์มอยนักเรียนด้วยนะเหมือนในคอร์สรุ่นห้าตอนนี้ที่กำลัง coaching อยู่เนี่ยนะคะ มีอยู่คนนึงแบบว่าประโยคแรกหนูไม่ออกกำลังกายนะคะ <laughs> mention มากาดาวมาแต่หนูไม่ออกกำลังกายค่ะค่ะโอเคนะเดี๋ยวเชื่อเหอะอยู่ๆไปด้วยกันนะจ๊ะเดี๋ยวก็จะอ้าวมานึกนึกได้อีกทีอ้าวฉันกำลังวิ่งอยู่นะ <laughs> เพราะว่าหมอจะเข้าไปสิงนะคะ อยู่ใกล้ๆกันมาดูไลฟ์ตลอดเวลาเนี่ยเดี๋ยวพฤติกรรมเราจะเปลี่ยนนะคะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ เพราะฉะนั้นก็คือการออกกำลังกายมันมีหลายแบบนะอย่างเรื่องเอ่อสร้างเตาเผาก็คือ resistance นะคนที่เพิ่งเข้าสู่วงการในเรื่องของการออกกำลังกายเราก็ต้องรู้ว่า resistance หรือการออกแรงต้านนะคะมันออกแรงต้านได้หลายแบบนั่นก็คืออย่างเช่นถ้า body weight เช่นวิดพื้นอ่าให้พวกเราแบบเห็นตัวอย่างง่ายๆก็คือใช้น้ำหนักตัวของตัวเราออกแรงต้านกับกล้ามเนื้อไตรเซปใช่ไหมกล้ามเนื้อแบบ หลังแขนนะคะกล้ามเนื้ออกอย่างเงี้ยนะคะในการที่จะดันไปหรือเราอาจจะใช้ลูกตุ้มเหล็กก็ได้นะคะยกดัมเบลฟึบอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบเหมือนแบบเเราจะเห็นว่าคนที่เขาแบบต้องการสร้างกล้ามเนื้อนะอย่างเข้าไปในยิมเราจะเห็นแบบผู้ชายหลายๆคนส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายใช่ไหมคะยกอึสอึสอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบว่าสร้างกล้ามนะคะนั่นก็คืออันนั้นก็คือเป็น resistance training เหมือนกันแต่ว่าเพิ่มน้ำหนักเข้าไปจากน้ำหนักปกติของตัวเรานะคะ การออกกำลังกายแบบนี้มันจะทำให้นะคะ น้องใหม่ในการออกกำลังกายได้ไงมารายงานตัวแล้วนะการออกกำลังกายแบบนี้มันจะทำให้รูปร่างเราเปลี่ยนไปนะคะโดยการที่มีทรวดทรงองค์เอวมากขึ้นหรือว่าแล้วแต่ว่าเราบริหารกล้ามเนื้อตัวนี้มันเลือกได้ว่าเราอยากให้กล้ามเนื้อส่วนไหนของเราอะ มี รูปร่างขนาดเป็นยังไงเราก็ออกกำลังกายโดยเน้นในกล้ามเนื้อมันนั้นๆได้อันอันนี้มันก็ทำให้หมอกล้าที่จะบอกเลยว่าใครที่ ออกกำลังกายเป็นนะคะรูปร่างสัดส่วนจะเปลี่ยนนะคะเวลาใส่ชุดก็จะสวยมากขึ้นสำหรับผู้หญิงที่แบบว่าปกติแล้วแบบทื่อๆอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพอมาเล่น body weight หรือว่าเล่น ยกเวทยกน้ำหนักเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้มีทรวดทรงองค์เอวได้นะคะแล้วก็จะหุ่นจะสวยดูแบบ smart ใส่ชุดแล้วแบบว่าดูเซ็กซี่มี V-line อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ใช้น้ำหนักจากข้างนอกมาสร้างกล้ามเนื้อของเราได้นะอันนี้อันที่สองอันที่สามก็คือในเรื่องของ flexible คือความยืดหยุ่นนะคะเป็นการออกกำลังกายเพื่อสร้างความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อของเราให้กับร่างกายของเรานะคะแล้วมันเป็นข้อดีก็คือมันเป็นการคลายกล้ามเนื้อด้วยนะจากปกติแล้วที่เราคือกล้ามเนื้อของเรามันมีหน้าที่ทั้งหดแล้วก็คลายตัวหดแล้วก็คลายตัวนะทุกมัดในร่างกายของเราใช่ไหมคะทีนี้มันจะมีกล้ามเนื้อที่เรามักจะใช้งานเขาบ่อยอยู่แบบประจำประจำเนี่ยนะคะหลายๆครั้งเขาก็จะเกร็งเช่น ใครบ้างในที่นี้แบบจับมือถือมาจะเคลียร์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 โอ้ยหนึ่งเคในนี้แล้วนะคะเคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วก็เกร็งมีไหมออฟฟิศซินโดรมนะคะ <laughs> มีใครไหมเป็นออฟฟิศซินโดรมตอนนี้นะคะแล้วก็เราก็จะถนัดอยู่ท่านี้แล้วก็เคลียร์เคลียร์เนี่ย การทำโยคะหรือการยืดเหยียดเนี่ยมันก็จะช่วยคลายในเรื่องของกล้ามเนื้อล็อกเพราะว่าเขาเกร็งอยู่ตลอดเวลาเข้าใจไหมนะคะเพราะฉะนั้นประโยชน์ของการออกกำลังกายแต่ละอันเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะคะทีนี้สำหรับน้องใหม่เนี่ยก็คือควรจะผสมผสานนะคะออกกำลังกายให้หลากหลายเพื่ออะไรเพื่อที่จะฝึกฐานร่างก่อนนะคะฐานฐานล่างไม่ใช่ฐานร่าง ฐานล่างหมายความว่าพื้นฐาน basic fundamental ของร่างกายหัวใจก็ต้องแข็งแรงกล้ามเนื้อก็ต้องแข็งแรงใช่ไหมแล้วก็มีความยืดหยุ่นแล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับน้องใหม่ในวงการออกกำลังกายนะคะหมอบอกก่อนว่า ถ้าเราคุ้นเคยช่วงแรกเนี่ยนะคะกับการออกกำลังกายมันจะทำให้เราไม่กลัวและมีความมั่นใจในการที่เราจะประยุกต์ adapt apply นะคะท่าต่างๆหรือการออกกำลังกายที่หลากหลายให้มันเหมาะกับตัวเราโอเคไหมคะให้มันเหมาะกับตัวเราแล้วเราก็จะสนุกกับการบวงสรวงร่างครั้งนี้นะคะเราต้องพาร่างไปบวงสรวงเราจะสนุกมากถ้าเรามีความคุ้นเคยกับกิจกรรมนี้โอเคไหมเพราะฉะนั้นในน้องใหม่นะคะทุกๆคนนะที่เข้าสู่วงการนะคะในการออกกำลังกายหมอแนะนำว่าก็ยังไม่ต้องไป โฟกัสว่าน้ำหนักจะลงไหมท่านี้ดีไหมคะจะต้องท่าไหนคะไม่ต้องท่าไหนทั้งนั้นนะคะมีอะไรก็เล่นไปให้หมดเลยนะคะแล้วก็ให้เราฝึกแบบในเรื่องของคุ้นเคยกับเครื่องมือคุ้นเคยกับอุปกรณ์แล้วที่สำคัญฝึกวินัยนะ habit ให้กับตัวเองในการที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ออกไปทำกิจกรรมลุกขึ้นมาแล้วออกไปทำกิจกรรมแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่จะต้องฝึกก่อนฝึกนิสัยก่อนโอเคไหมฝึกจนเป็นแบบนิสัยติดตัวเราอะนะแล้วเราก็จะสนุกนะ ทีนี้นะพอเราแบบหัวใจเราเริ่มเริ่มแข็งแรงเริ่มดีขึ้นนะคะเราก็จะสามารถที่จะ ยกระดับการ ออกกำลังกายของเราเพื่อวัตถุประสงค์ใดวัตถุประสงค์หนึ่งได้ละอ่ะอย่างในนี้หลายคนอยากลดน้ำหนักใช่ไหมอ่ะพันกว่าคนที่เข้ามาในนี้นะคะแล้วก็ใน YouTube อีกสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยแสดงว่าพวกเราก็กำลังโฟกัสในเรื่องของการลดน้ำหนักอยู่นะคะทีนี้หมอก็จะสอนว่า หลังจากที่เราทำความรู้จักวิธีการออกกำลังกายแล้วเนี่ยนะคะการที่เราจะมาลดน้ำหนักเพื่อที่ออกกำลังกายเพื่อที่จะลดน้ำหนักเนี่ยมันมีวิธีการในการที่จะทำแบบนี้อยู่มันมีวิธีการที่จะทำแบบนี้อยู่พวกเราเคย เคยเห็นหรือเคยเจอประสบการณ์กับตัวเองไหมมีใครเคยบ้างว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆแบบส่ง ส่ง สัญญาณมานิดนึงนะคะ วิ่งจนเป็นนิสัยแล้วนะคะ ดีมาก <laughs> very good <laughs> มีใครที่ออกกำลังกายมาแล้วรู้สึกว่าออกไปก็ไม่เห็นเปลี่ยนอ่ะมีไหม มีใครในนี้เป็นบ้างเอ่อออกกำลังกายหนูออกหนักนะคะ บางคนอยู่ในยิมทั้งวันเลยแบบห้าหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยออกกำลังกายเสร็จแล้วไปพักพักเสร็จแล้วมาออกต่อเพื่อที่จะหวังว่าฉันจะต้องลดให้ได้ เออรูปร่างฉันต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันดูแล้วมันเฉยๆอะค่ะเฉยๆมีไหมมีใครเจอบ้างในนี้ เออหรือใครเคยเห็นเพื่อนเราเป็นแบบนั้นไหม ใครเจออ่ะใครใครที่เคยรู้มาก่อนหรือว่าเคยเป็นอยู่นะคะว่าออกกำลังกาย หนักและนานเนี่ยรูปร่างและน้ำหนักก็ไม่ได้เปลี่ยนอ่ะใครเจอแบบนี้อ่ะกดเลขหนึ่งมานะจ๊ะใครเจอแบบนี้กดเลขหนึ่งมา ใครไม่เป็นกดศูนย์มา ใครออกกำลังกายแล้วโอเคผลลัพธ์ response ทุกอย่างดีมากนะคะออกกำลังกายแล้วรู้สึกโอเคกับตัวเองมากน้ำหนักลงดีสัดส่วนเปลี่ยนกว่าศูนย์แต่ใครที่แบบว่า หนูก็ออกสม่ำเสมอแล้วค่ะวิ่งให้ตายยังไงมันก็ไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในยิมนานๆก็ไม่ลงเล่นเปลี่ยนแบบไปยกเวทเพิ่มน้ำหนักขนาดไหนก็ไม่ลงนะเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังเรื่องนี้ด้วยนะพวกเราต้องเข้าใจก่อนว่า ในการออกกำลังกายของเราวัตถุประสงค์ของเราคืออะไร หลายคนนะคะมีวัตถุประสงค์แค่ต้องการรักษาแบบเรื่องโทนนิ่งของร่างกายคือหุ่นรูปร่างโอเคแล้วถูกปะเพราะฉะนั้นความหนักเบาอะในการออกกำลังกายมันก็จะไม่เท่ากันนะคือมันไม่ใช่ว่าเราไปในยิมแล้วเราก็จะแบบเอ๊ะคนนั้นเขายกห้ากิโลเดี๋ยวเราห้าบ้างมันก็ไม่ใช่นะบางทีเราอาจจะต้องเริ่มจากสองก่อนอย่างเงี้ยถูกไหมคะหรือบางทีเราแบบแข็งแรงกว่านะคะเราแข็งแรงกว่าเราอาจจะยกได้หนักกว่านั้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นรูปร่างร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันความอึดอดทนก็แตกต่างกันอืมออกกำลังกายเพื่อที่จะให้ได้โทนกล้ามเนื้อร่างกายก็ออกแบบนึงนะคะออกกำลังกายเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อมันก็ต้องอีกแบบนึงนะเออแล้วก็ถ้าจะเพิ่มความแบบอึดอดทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้แบบก็ต้องแบบฝึกในเรื่องของ cardio ใช่ไหมมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งการที่ยกเหล็กหนักๆก็ไม่ใช่หมายความว่าหัวใจแข็งแรงนะจ๊ะเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในกลุ่มของแบบคนที่แบบว่าชอบยกเล่น weight เนี่ยก็ต้องมีสลับมาทำ cardio บ้างเพื่อเพื่อจะทำให้หัวใจแข็งแรงถูกป่ะนะคะ ทีนี้ โอ้ทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งนะจ๊ะมีสายวิ่งก็มาโอเคเยี่ยมเลย <laughs> ปั่นจักรยานอะใครที่ปั่นจักรยานหรือทำ cardio ตลอดเวลาเนี่ย body เขาก็จะ lean นะคะแบบหุ่นก็จะแบบบางๆผอมๆ lean ๆใช่ไหมแต่ว่าอาจจะแบบไม่ค่อยมี เอ่อทรวดทรงเท่าไหร่ไม่เหมือนกับคนที่แบบเล่น weight เห็นปะก็คืออย่างคนเล่น weight เขาจะมีมัดกล้ามเนื้อชัดเจนใช่ไหมคะแต่ว่าคนที่ปั่นจักรยานนักวิ่งมาราธอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ lean ๆบางๆนะคะที่มันขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์เราต้องการอะไรให้กับตัวเองนะคะวันนี้เนี่ยสิ่งที่หมอจะมาโฟกัสให้กับพวกเราก็คือว่าแล้วถ้าเราจะลดน้ำหนักนะคะวิธีไหนที่มันเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากจะลดน้ำหนักนะโฟกัสในเรื่องของการลดน้ำหนักก่อนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่หุ่นรูปร่างโอเคแล้วนะคะเอ่อ อะไรอ่ะไม่ได้อ้วนนะคะไม่ไม่ไม่ได้อ้วนเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะไปดีไซน์ให้มันเหมาะกับแต่ละคนได้นะคะถ้ามีพุงก็อย่างที่หมอหมอสอนไปก็คือติดตั้งเตาเผาพุงถูกไหมคะติดตั้งเตาเผาพุงก็คือสร้างกล้ามเนื้ออาจจะต้องแบบว่าไปเล่นเวทถูกไหมแต่วันนี้นะคะจะมาในเรื่องของการลดน้ำหนักสำหรับคนที่มีน้ำหนักเกินนะคะน้ำหนักเกินก็คือ บี เอ็ม ไอ เกินเท่าไหร่คะยี่สิบสามขึ้นไปใช่ไหมน้ำหนักเกินหรือแบบอาจจะเข้าสู่แบบภาวะเริ่มอ้วนละอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าน้ำหนักเยอะนะคะก็จะต้องมาฟังเรื่องนี้นะคะว่าจะต้องใช้วิธีไหน โอเคจ้ะทีนี้ วิธีการในการออกกำลังกายมันจะมีอยู่สามเรื่องที่พวกเราต้องรู้หนึ่งนะคะหนึ่งก็คือในเรื่องของ เวลาค่ะ เวลาที่ใช้ออกกำลังกายนะคะอันที่สอง ก็คือความหนักนะคะเวลาเนี่ยหมอ time แล้วกันนะ นี่ก็คือ เอ่อความแรงความแรงในการออกกำลังกาย อ่าก็คือ intensity นะ เพราะว่าในนี้มี international นะคะเรามีหลายประเทศนะคะ แล้วก็อันที่สามนี่เป็นที่พวกเราสามเรื่องที่พวกเราจะต้องรู้นะถ้าจะพวกเราจะออกกำลังกายในการลดน้ำหนักเนี่ยอันที่สามก็คือเอ่อ recover นะคะ เอ่ออันนี้ก็คือการ เขาเรียกว่าการฟื้นฟูเนาะ ในช่วงมันจะมีสามเรื่องที่เราต้องรู้นะคะว่าระยะเวลาที่ออกกำลังกายที่เหมาะสมที่สุดเราจะต้องออกกำลังกายแค่ไหนนะ ความแรงแบบไหนนะแล้ว สิ่งสำคัญอีกอันก็คือในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพเซลล์ร่างกายของเราอันนี้สำคัญ นั่นก็คือว่าเวลาที่เราออกเนี่ยนะคะ ถ้าคนอยากจะลดน้ำหนักเนี่ยสำคัญก็คือว่าการที่เรา เอ่อเพิ่มความเพิ่มความการเต้นของหัวใจเนี่ยนะ ให้มันเร็วขึ้นแล้วก็ปล่อยให้มันช้าลงอันนี้มันการที่การที่เราเปลี่ยนจังหวะหมายถึงว่าเร่งแล้วก็ทำให้ ทำให้หัวใจกลับมาเต้นปกติเนี่ยนะคะแล้วก็เร่งขึ้นไปอีกทำให้หัวใจเต้นเร็วแล้วก็กลับลงมาสู่ในภาวะปกติเนี่ย การที่เราทำแบบนี้นะคะมันจะเป็นการกระตุ้นทำให้ร่างกายเพิ่ม metabolic rate ก็คือเพิ่มอัตราการเผาผลาญในร่างกายมากขึ้นนั่นหมายความว่าร่างกายก็จะดึงพลังงานนะคะออกมาใช้มากขึ้นมากขึ้นกว่าปกตินะคะแล้วก็จะมีผลในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ดีที่สุดวิธีนี้นะคะนั่นก็คือนั่นก็คือ มันเป็นการออกกำลังกายอะไรล่ะที่มันจะดึง heart rate หรืออัตราการเต้นของหัวใจขึ้นสูงๆได้มันมีได้หลากหลายอย่างมากนะคะหลากหลายอย่างมากนั่นก็คือเราจะต้องออกกำลังกายที่ต่อเนื่องสักช่วงหนึ่งเป็นช่วงๆจากเป็นช่วงๆอีกแล้วนะ นอกจากกินเป็นช่วงๆแล้วยังต้องออกกำลังกายเป็นช่วงๆในช่วงระยะเวลาทั้งหมดเนี่ย ที่ควรทำนะคะไม่ไม่ควรเกินไม่ควรเกินสี่สิบนาทีอย่างน้อยก็คือ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาที นะคะ ออกกำลังกายแต่ละช่วงนะคะในหนึ่งวันเนี่ยให้ออกกำลังกายแค่นี้จริงๆ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีไม่จำเป็นจะต้องลากยาวไม่จำเป็นจะต้องแบบ สองสาม ชั่วโมงไม่ใช่เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่ะออกกำลังกายหนักและนานยิ่งหนักและนานมากมากมากเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเครียดทุกครั้งที่เราไปออกกำลังกายร่างกายเราเครียดอยู่แล้วนะอันที่พวกเรารู้ใช่ไหม เวลาที่เราไปออกกำลังกายมันคือการเพิ่มความเครียดให้กับร่างกายของเราถ้ามาวัดในเรื่องของอนุมูลอิสระนะคะเดี๋ยวแป๊บนะคะรู้สึก ใน YouTube
หลังจากบำรุงผิวหน้าเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย
ควรลงเมคอัพเบสก่อนเสมอ
เอ่อ YouTube หายไปนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะ YouTube หายไป เอ๊ะทำไม YouTube หายไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อุ้ย YouTube หายไป อ๋อ stream ต่อนะคะ โอเค YouTube กลับมาแล้วนะคะอันนี้ก็ใจหายใจคว่ำนะคะ YouTube หายไป โอเค กำลังพูดถึงในเรื่องของช่วงเวลาการออกกำลังกายนะคะว่าควรอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสี่สิบ นาที ถ้าเกิดมากกว่านี้นะคะร่างกายเราก็จะยิ่งยิ่งยิ่งเครียดแล้วก็มันก็ไม่ได้เพิ่มผลในเรื่องของการลดน้ำหนัก นะนี่เรากำลังพูดถึงการลดน้ำหนักอยู่นะ เอ่อแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราออกออกกำลังกายหนักนะคะอย่างเช่นอย่างที่หลายๆคนทำหรือกำลังเข้าใจผิดอยู่ว่ายิ่งออกกำลังกายหนักยิ่งใช้แรงเยอะเพราะว่าวิเอ่อทำไมหลายๆคนถึงคิดอย่างนั้นเพราะว่ามันมาจาก mindset เรื่องการนับแคลอรี่นะคะเวลาที่เราคิดว่าเฮ้ยแคลอรี่ in แคลอรี่ out กินน้อยออกกำลังกายหนักฉันจะผอมเมื่อไหร่ก็ตามที่ยึดในเรื่องของ mindset เรื่องแคลอรี่ปุ๊บนี่ไปผิดทางทันทีเลยนะคะเพราะนั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่เราจะพลาดกับการที่ออกกำลังกายแบบหนักและนานนะคะแล้วยิ่งออกกำลังกายทุกๆครั้งเนี่ยมันเป็นการเพิ่ม เอ่อ ความเครียดให้กับร่างกายสารอนุมูลอิสระในร่างกายมันจะเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลมากทุกครั้งที่เราไปออกกำลังกายเรารู้ป่ะอ่าเพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่พวกเราเคยได้ยินเอ้ยทำไมบางคนอ่ะออกกำลังกายเยอะแล้วแก่เร็วหน้าเหี่ยวนั่นเป็นเพราะว่าสารอนุมูลอิสระในร่างกายของเขามันออกมาเยอะมากโดยเฉพาะคนที่ออกกำลังกายหนักและนานนะคะก็จะหน้าแก่เร็วนะคะ เมื่อกี้กำลังกลัวแบบโอ๊ยตายแล้วแบบว่าอยากผอมอยากผอมตอนนี้อุ๊ยตายออกเยอะเกินหน้าแก่อีก เดี๋ยวกันนะ กลับมาตั้งสตินิดนึงนะคะก็คือออกกำลังกายให้มันพอเหมาะกับวัตถุประสงค์ของเรานะคะไม่เกินสี่สิบนาทีไม่เกินสี่สิบนาทีนะคะแล้วทีเนี้ยในการออกกำลังกายไม่เกินสี่สิบนาทีให้ทำยังไงก็คือให้มีความแรงในการออกกำลังกายระดับหนึ่งที่มันดึง heart rate ของเราขึ้นไปจนเหนื่อยอ่ะเสร็จแล้วเราก็พักนะคะเหนื่อยจนหายใจไม่ทันเข้าใจไหมเหนื่อยจนแบบว่าแบบพูดกับใครไม่ได้เหนื่อยจนพูดกับใครไม่ได้คือจากจากเดิมที่แบบว่าเราไปยิมเราไปเดินสมมติว่าเราไปเดินหรือว่าเล่น elliptical อย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือว่าปั่นจักรยานก็ได้นะคะแล้วเรารู้สึกว่าคุยกับเพื่อนได้ เออถ้าอย่างนั้นนะไม่ work เป็นวิธีการออกกำลังกายที่ไม่ได้ผลอะไรทั้งนั้นนะคะก็คือไปเมาส์มอยกันเฉยๆอันนั้นไม่ work นะคะเราควรจะโฟกัสในเรื่องของการออกกำลังกายของเราแล้วก็เพิ่มความแรงในการปั่นจักรยานสมมติยกตัวอย่างปั่นจักรยานแล้วกันนะเพิ่มความแรงในการปั่นจักรยานขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกจนแบบว่าเรารู้สึกแบบเหนื่อยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือพักนะช่วงเวลาที่ ที่หมอจะแนะนำสำหรับคนที่จะลดน้ำหนักนะคะก็คือให้ทำไปรอบหนึ่งอ่ะอาจจะใช้สมมติว่าปั่นจนเหนื่อยเนี่ยคือมันจะต้องค่อยๆ speed ขึ้นไปใช่ป่ะอาจจะใช้เวลาสัก สองถึงสาม นาทีก็ได้นะคะ สองถึงสาม นาทีเอาเอา heart rate ขึ้นไปมันจะปุ๊บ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 แล้วเหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยเสร็จแล้วเราก็ slow ค่ะพักแล้วก็ช้าๆนะคะเพื่อที่จะทำให้หัวใจอ่ะ กลับลงมาเต้นอยู่ในจังหวะที่ใกล้เคียงกับปกติให้หายเหนื่อยก็พักอีกสักประมาณ สองถึงสาม นาทีหรือสี่นาทีก็ได้นะคะพักให้หายเหนื่อยหลังจากนั้นก็ปั่นขึ้นไปอีกนะคะปั่นขึ้นไปอีกปุ๊บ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 ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีหรืออาจจะสี่นาทีก็ได้ถ้าใครไหวนะจ๊ะก็ต้องเชียร์ตัวเองนิดนึงนะเพราะว่าแบบมันจะเหนื่อยมากนะก็เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆปล่อยลงมานะคะปล่อยตัวเองกลับมาให้แบบช้าๆหรือพักนะคะค่อยๆช้าๆแล้วก็พักให้หายเหนื่อยนะคะหายเหนื่อยเสร็จแล้วก็ทำอีกแบบนี้เป็นรอบๆแบบนี้ไปจนได้สี่สิบนาทีเนี่ย คำว่าเรามองเห็นภาพไหมหรือถ้าใครไปปั่นจักรยานข้างนอกนะคะออก outdoor นะไม่ได้อยู่ในยิมก็เหมือนกันนะคะก็ปั่นไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็ sprint นะคะ sprint ปุ๊บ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 ขึ้นไปนะคะจนแบบว่าเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอา heart rate ลงมานะอันนี้ก็คือเป็นมันเป็นวิธีการที่แบบเราจะเพิ่มความแรงขึ้นไปแล้วยิ่งเราเพิ่มความแรงขึ้นไปได้มากหัวใจเพราะฉะนั้นหัวใจเราต้องแข็งแรงใช่ไหมเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆสำหรับน้องใหม่มือใหม่เลยเนี่ยอาจจะยังทำไม่ได้นะอาจจะยังทำไม่เหมาะนะคะเพราะว่าหัวใจเราอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงแต่ว่าให้เราเตรียมนะคะอาจจะต้องไป cardio แบบต่อเนื่องก่อนนะช่วงแรกๆเนี่ยสักอาทิตย์แรกสองอาทิตย์แรกหลังจากนั้นเราก็ทำได้แล้วนะมันไม่ได้ใช้เวลานานร่างกายเราเก่งมากเขาเขาปรับตัวได้เร็วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะไป cardio ปกติเดินเล่นสักสามสิบนาทีก็ได้แล้วก็เริ่ม speed ขึ้นเอาให้เรารู้สึกว่าอ๋อตอนนี้เราแบบเหนื่อยน้อยลงกับการใช้ความแรงระดับเท่าเดิมนะคะแต่ถ้าเกิดว่า เราอยากจะ challenge ตัวเองมากกว่านั้นอีกนะเราก็ค่อยเพิ่ม speed ขึ้นไปนะคะแล้วก็สุดท้ายเราก็จะได้มา scope focus โอเคหลังจากนี้สมมติว่าเราเริ่มออกกำลังกายใช่ป่ะ สักช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรกให้เป็นช่วงของการเตรียมตัวนะคะให้เป็นช่วงของการเตรียมตัวปรับสภาพร่างกายนะฝึกให้เราออกไปทำอย่างสม่ำเสมอก่อนนะอย่าคาดหวังในเรื่องของผลลัพธ์การลดน้ำหนักนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอเราแข็งแรงปุ๊บเนี่ยนะคะ มันเริ่มชินแล้วเนี่ยเราก็ค่อยใส่ความแรงแบบที่หมอสอนไปก็คือให้มีให้มีความแรงเป็นช่วงๆนะคะให้มีความแรงเป็นช่วงๆก็คือปั่นจักรยานก็ได้วิ่งก็ได้นะคะกระโดดเชือกก็ได้นะจ๊ะกระโดดเชือกก็ได้นะหรือถ้าใครที่แบบแข็งแรงอยู่แล้วเราก็อยากได้หมายถึงว่า muscle ร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วแล้วก็อยากที่จะได้แบบ cardio ด้วยเนี่ยนะ ทำ deadlift ก็ได้นะทำ deadlift ก็ได้นะทำ deadlift ก็ได้แล้วก็แต่ว่าให้มันมีความต่อเนื่องเสร็จแล้วก็พักแล้วก็ทำเป็นเซตอะค่ะทำเป็นเซต deadlift เป็นเซตนะคะให้มีความต่อเนื่องอันนี้ก็จะทำให้แบบหัวใจทำงานหนักปุ๊บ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 เสร็จแล้วก็พัก อันนี้มันก็จะทำให้ให้ ได้ประโยชน์ในเรื่องของการลดน้ำหนักเหมือนกันโอเคไหมนะอันนี้ก็คือให้ทุกคนพอพอเห็นภาพสองเรื่องแล้วนะเพราะฉะนั้นก็คือเวลาที่เราออกกำลังกายเบาในระดับหนึ่งเท่าที่แบบร่างกายเราไหวเนี่ยนะคะ เราได้ประโยชน์จากเดิมที่เราไม่เคยออกกำลังกายขึ้นมาระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าการเดินสลับจ็อกกิ้งอ่ะมันก็ไม่เท่ากับคนที่เขาแบบ เอ่ออะไรอะจ็อกกิ้งสลับวิ่งใช่ไหมจ็อกกิ้งสลับวิ่งเขาก็ต้องได้ประโยชน์มากกว่าเพราะเขาออกแรงเยอะกว่าถูกไหมคะแต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเเดินสลับจ็อกกิ้งก็ยังดีกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้นไปเป็นระดับระดับไปนะคะเอาที่แบบเราไหวแล้วที่สำคัญก็คือว่าต้องให้เรารู้สึกมีความสุขกับกิจกรรมบวงสรวงร่างครั้งนี้ของเรานะคะ แล้วที่สำคัญก็คือมันเห็นผลพวกเรา เนี่ยไปทำเลยนะใครที่แบบไม่ออกกำลังกายแล้วก็หรือว่าใครที่ออกไปแล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่ work ทำแบบเนี้ยมันจะเห็นผลลัพธ์แล้วมันเร็วค่ะขอบอกวันนี้แบบโอ้ย เอาแบบว่า keyword มาให้พวกเราเลยนะคะมันเห็นผลว่าแบบเฮ้ยน้ำหนักมันลงนะแต่ว่าไปเลือกเอาแบบที่ตัวเองชอบและถนัดนะคะทีนี้มาดูเรื่องการฟื้นฟูบ้าง ในการฟื้นฟูร่างกายพวกเราต้องเข้าใจนะว่า ในการฟื้นฟูนี่สำคัญและจำเป็นพอๆกับในเรื่องของการออกกำลังกายถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายสี่สิบนาทีแล้วก็เพิ่มความแรง แบบที่หมอบอกแล้วเนี่ยนะคะ แล้วเราไม่ไม่สร้างช่วงการฟื้นฟูร่างกายขึ้นมาที่ผ่านมาคือ ศูนย์นะจ๊ะคือถ้ามันมันแทบจะไม่ไม่ค่อยได้ผลอะไรเลยอ่ะหรือว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ตามที่แบบเราตั้งใจไว้อ่ะแทบจะเหนื่อยฟรีนะคะแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมาโฟกัสว่าแล้วการฟื้นฟูเนี่ยมันจะมันจะเกิดอะไรยังไงก็คือปล่อยให้ร่างกายอ่ะกำจัดพวกสารอนุมูลอิสระที่มันเกิดขึ้นช่วงระหว่างที่เราออกกำลังกายไปใช่ปะโดยการนอนนะคะนอนพักผ่อนนอนนะนอนเนี่ยก็ควรนอนให้เต็มที่นะคะอันนี้เรื่องนอนนี่มันโคตรสำคัญเลยนะ เรื่องนอนนี่สำคัญมาก ถ้าเกิดว่าเราพักผ่อนไม่พอนะคะเราออกกำลังกายหนักนี่คือจุดพลาดของหลายๆคนนะก็คือว่ามัวแต่ไปโฟกัสเน้นในเรื่องของแบบฉันจะต้องออกแรงออกเยอะออกแรงออกเยอะนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้นอน อันนี้เหนื่อยฟรีแน่นอนบอกเลยนะคะร่างกายจะยิ่งโทรมแล้วนี่จะน่าแก่เหี่ยวไปเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายไม่ต้องหนักมากไม่ต้องนานด้วยนะเอาแค่สี่สิบนาทีพอเนี่ยนะคะ แล้วด้วยความแรงแบบนี้นะคะแล้วเรามานอนเต็มที่ อันนี้เป็นสูตรสำเร็จนะจ๊ะของคนต้องการลดน้ำหนักเลยนะจ๊ะต้องนอนจ้ะบวงสรวงล่างเสร็จแล้วก็ไปนอนจะนอนแล้วก็ลดน้ำหนักนะคะชิลๆสบายๆโอ้ยมีอะไรแบบว่าสบายกว่านี้อีกไหมนะมันเป็นวิธีการลดน้ำหนักที่สบายที่สุดแล้วนะคะนอนแล้วก็น้ำหนักก็ลดนะคะนอนให้ได้แปดชั่วโมงโอเคไหมนอนให้ได้แปดชั่วโมงเพราะฉะนั้น ให้ จัดเวลาค่ะจัดเวลาการนอน ให้พอๆกับในเรื่องของแบบเราเคร่งครัดในเรื่องของการที่เราจัดหน้าตาอาหารแล้วก็การออกกำลังกายโอเคไหมคะเราต้องจัดเวลาการนอนสำหรับใครที่บอกว่าโอ้ยไม่ค่อยมีเวลาเลยทำงานแบบยุ่งตลอดทั้งวันเลยเนี่ยนะคะก็ค่อยๆเริ่มเช่นจากสมมุติว่านอนวันละหกชั่วโมงนะคะสมมตินะนอนวันละหกชั่วโมงก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเป็นหกชั่วโมงครึ่งได้ไหมเออสักสองสามวันแล้วก็เพิ่มมาอีกเป็นสัก เจ็ดชั่วโมงได้ไหม เป็นเจ็ดชั่วโมงเออค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเพราะหมอเข้าใจว่าการนอนในวัยทำงานเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่ challenge มากๆเลยอ่ะเพราะว่านอนเร็วก็นอนไม่หลับอีกแล้วจะนอนให้ได้แบบยาวๆเนี่ยมันรู้สึกแบบต้อง ต้านอะไรบางอย่างกับตัวเองนะกว่าความเชื่อเดิมๆของตัวเองพอสมควรนะแต่ว่าเราจำเป็นเพราะว่าร่างกายเราอ่ะจะต้องมีช่วง recover คือช่วงฟื้นฟูนะคะในการที่จะทำให้ฮอร์โมนต่างๆมันสมดุลนะแล้วก็ growth hormone หลั่งเพื่อที่จะมาเอาประโยชน์จากการที่เราได้สร้างช่วงของการออกกำลังกายนี้ไว้แล้วทำให้น้ำหนักเราลงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรานอนน้อยเมื่อไหร่เนี่ยนอนน้อยร่างกายไม่มีช่วงของการที่ growth hormone เขาจะปล่อยออกมาปุ๊บเนี่ยไอ้ที่ออกกำลังกายมานี่แบบมันจะได้ประโยชน์น้อยมากแล้วยิ่งถ้าใครออกกำลังกายหนักและนานและนอนน้อยด้วย stress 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 นะคะก็จะยิ่งตันตัวใหญ่ตันนะคะ <laughs> เป็นไหม ตัวใหญ่ตัวตันนะออกกำลังกายแล้วตันมากนะ <laughs> เพราะว่าแบบออกหนักออกนานค่ะ แล้วน้ำหนักก็ไม่ลงนะแล้วยิ่งไปนอนน้อยด้วยนี่ก็จะแบบว่านะแก่นะจ๊ะ <laughs> นั้นก็ไม่ควรนะไม่ควรนะเพราะฉะนั้นก็คือวันนี้หมอก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะวันนี้เป็นการไลฟ์ที่แบบว่าเลอค่าราคาแพงอีกแล้วนะวันนี้มาชี้จุดสำคัญสำคัญให้แบบ นักเรียนทุกคนได้เข้าใจนะคะ เอ่อ นอนกลางวันได้ไหมคะคือบางคนทำงานตอนกลางคืนใช่ไหมคะก็ต้องห้องมืดสนิทโอเคไหมห้องมืดสนิทเปิดแอร์นอนคือต้องสร้างบรรยากาศเหมือนที่หมอสอนว่าห้องก็ต้องมืดสนิทนะคะแล้วก็อากาศอุณหภูมิก็ต้องเย็นเงียบนะคะอาจจะต้องใส่ที่ปิดตาอุดหูนะคะ เหมือนกับที่หมอก็มีนักเรียนในคอร์สรุ่นที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นเหมือนกันก็คือตอนกลางคืนต้องตื่นมาพี่ตุ้มอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> รบกับแมวจบหรือยังคะ คือแมวกัดกันก็ต้องลุกขึ้นมานะแยกทับแมวนะคะเพราะว่าที่บ้านมีแมวหลายตัวมันก็จะนอนหลับไม่ค่อยสนิทหมอก็เลยบอกว่าต้องใช้ earplug นะคะที่อุดหูแล้วก็ที่ปิดตาเพื่อที่จะรักษาช่วงนี้ไว้นะคะรักษาช่วงของการฟื้นฟูให้ growth hormone หลั่ง นอนเยอะแต่นอนไม่ค่อยสนิทเนี่ยค่ะต้องไปแก้ไขค่ะมันจะเป็นรายละเอียดในเรื่องของการที่เราจะมาสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะให้กับตัวเราละนะคะ <laughs> เพราะว่าหลายคนอยากจะตัวบางแบบไซส์เป็นแบบ look feminine เป็นผู้หญิงนะแต่ว่า ไปออกกำลังกายแบบ อีก way นึงนะไปอีก way นึงคือบางทีเราถ้าเรามีเทรนเนอร์เราต้องคุยกับเทรนเนอร์ให้เข้าใจว่าวัตถุประสงค์ของเราคืออะไรนะคะเออเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยก็คือมันเป็นความเคยชินของเทรนเนอร์ด้วยนะไม่ไม่ได้หมายว่าทุกคนเป็นไม่ใช่แบบนั้นนะคะเพียงแต่ว่ากำลังจะบอกว่าให้คุยกันก่อนนะก่อนที่ก่อนที่จะไปเริ่มกิจกรรมในการ train นะคะว่าวัตถุประสงค์ของเราคืออะไรเอ่ออย่างเช่นสมมุตินะ สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่อยากจะแบบว่ามีซิกแพคเอาสมมตินะอยากมีซิกแพคนะคะอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่อยากจะแบบว่าตัวตันนะคะอะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้องคุยกันก่อนนะคะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวก็จะไปแบบว่า ยกนั่นยกนี่แล้วก็แบบสร้างแบบกล้าม ใหญ่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อเพื่อที่หวังว่าจะ burn fat ซึ่งมันก็ burn นั่นแหละค่ะแต่ว่า body มันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราอยากจะได้ก็ได้นะ เราต้องคุยนะคะในรายละเอียดค่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปใช้นะจ๊ะอันนี้เรื่องนี้ต้องเอาไปใช้นะคะนะแล้วก็วันจันทร์อังคารเดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนสองทุ่มเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะจ๊ะเลิฟๆนะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า